เราทำบุญ บุญก็หนุนจุนเจือสุข เราทำบาป บาปให้ทุกข์โศกครุเคล้า เราทำดี ผลก็มีดีตอบเรา เราทำชั่ว ชีวิตเหงา เศร้าจนตาย กายเรานี้ท่านเปรียบดั่งท่อนไม้ ครั้นดับไปสมมุติว่าเป็นผี เดี๋ยวก็เปื่อยเน่าสะสมถมปฐพี เหมือนกันทั้งผู้ดีและเข็ญใจ อันรูปรสกลิ่นเสียงนั้นเพียงหลอก บ่จริงดอกอวิชชาพาให้หลง อย่าลืมนะ สังขารนี้ไม่เที่ยงตรง ไม่ยืนยงทรงอยู่คู่ฟ้าเอ่ย